สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างนะครับ AR แบบวิดีโอกันนะครับด้วย Unity แล้วก็ Vuforia นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เรามาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับมาที่ New นะครับสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นจะตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า Video นะครับ AR นะครับ 3D นะครับเอาไว้ที่ Drive D Unity เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกที่ Create Project นะครับ ในขณะที่เรา Create Project นะครับ เราก็มาจัดการที่ Vuforia นะครับ เตรียมการไว้นะครับ โดยเข้ามาที่ Develop นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ Target Manager แล้วก็ทำการสร้าง Database ขึ้นมานะครับ คลิกไปที่ Add Database นะครับ จากนั้นตั้งชื่อ Database ของเรานะครับ Video AR นะครับ เพื่อจะนำภาพนะครับ ที่เราจะมาทำเป็น marker หรือว่าเป็น Target นะครับ ในการส่องดูวิดีโอนั่นเองนะครับ เลือกเป็น Device นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Create นะครับอ่าเราก็จะได้วิดีโอ AR มาแล้วนะครับ เป็นแบบ Device นะครับ Target ตอนนี้ยังไม่มีภาพเลยนะครับ เราก็คลิกเข้ามาที่วิดีโอ AR ของเรา จากนั้นนะครับทำการ add target นะครับ แล้วก็เลือก single image นะครับ ชุดนะครับไฟล์ที่เราจะเอามาส่องนะครับ ในที่นี้นะครับภาพแรกนะครับ AR Target Video นะครับ ได้เตรียมภาพมาไว้แล้วก็กด Open เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับก็มากำหนด width ความกว้างนะครับ ในที่นี้อาจจะใช้ สี่ร้อย นะครับ กดปุ่ม Add เข้ามา เมื่ออัปโหลดภาพแล้วเราก็มาตรวจสอบเรตติ้งนะครับถ้าขึ้น ห้า ดาวแบบนี้โอเค เยี่ยมมากเลยนะครับ Status ก็ Active เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน จากนั้นนะครับจะสาธิตสัก สอง วิดีโอก็แล้วกันนะครับ Add Target เข้ามา แล้วก็ Single Image เหมือนเดิมนะครับ Browse แล้วก็เลือกนะครับวิดีโอแนวตั้ง แล้วก็วิดีโอแนวนอนนะครับ ให้เห็น สอง แบบเลยนะครับ กดปุ่ม Open เข้ามา จากนั้น Width สี่ร้อย นะครับ กดปุ่ม Add เข้ามา ภาพที่ สอง ก็เหมือนกันนะครับ วิดีโอ สอง ก็ Rating ห้า สถานะ Active นะครับ เมื่อเรานะครับสร้าง Database นะครับสำหรับจะส่อง AR Video เรียบร้อยนะครับ เราก็ดาวน์โหลดนะครับ Database ไว้เลยนะครับ เลือกเป็น Unity Editor นะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้จะมาเก็บไว้ที่ Data D Unity นะครับ ที่เราทำโฟลเดอร์เก็บงานไว้นะครับ ชื่อนะครับ Video AR ก็กดเซฟได้เลยครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำการเซฟเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ License Manager นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ได้ทำการสร้าง License ไว้แล้วนะครับ ชื่อว่าแอป AR นะครับ ถามว่า เราจะต้องสร้าง License ใหม่ทุกครั้งหรือเปล่านะครับ ในการทำ AR เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถที่จะใช้ License เดิมได้นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปสอนวิดีโอเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ License ของแอป AR ได้เลยนะครับ ก็จะคลิกเข้ามาในแอป AR นะครับ License ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราถึงจะมา Copy ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดไว้นะครับ แล้วก็มารอการสร้างโปรเจกต์ให้เสร็จก่อนนิดนึงนะครับ เมื่อเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่การกำหนดค่านะครับ มาที่ไฟล์นะครับ View Setting เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นมาที่ Player Setting นะครับ แล้วก็มาที่ เอ็กซ์ อาร์ Setting เลือกนะครับ Vuforia Augmented ตรงนี้นะครับ Reality ติ๊กถูกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ มาที่ Main Camera นะครับคลิกขวาแล้วก็ Delete นะครับ ลบทิ้งไปเลย นำ AR นะครับเข้ามาแทนนะครับ มาที่ Game Object นะครับ แล้วก็มาที่ Vuforia เลือกเป็น AR Camera นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Import นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ AR Camera มาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกมาที่ Open นะครับ Vuforia Engine Configuration ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับกลับมาที่ License ของเรานะครับ คลิกลงไปที่ License นะครับ เพื่อทำการ Copy นะครับ Copy เสร็จ กลับมาที่ License เราตรงนี้นะครับ App License Key นะครับ คลิกขวา Paste ลงไปเรียบร้อยนะครับวางแล้วเรียบร้อยในส่วนของ License Key นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาเพิ่ม Image นะครับเข้ามาในโปรเจกต์ของเราอีกนะครับ มาที่ Game Object นะครับ Game Object แล้วก็ Vuforia Engine นะครับ เลือกเป็น Image นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Import นะครับอ่า Image มาเรียบร้อยนะครับ แต่ Image Target ตรงนี้นะครับ มันเป็นค่า default นะครับ เป็น database default ของ Vuforia นะครับ ยังไม่ใช่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราดาวน์โหลดนะครับ database ของเรามาไว้ที่เครื่องเราแล้วนะครับ ก็คือชื่อว่า Video AR นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ พอเราดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดปุ่ม Import นะครับ เข้ามาในโปรเจกต์ของเราได้เลยนะครับ พอ Import เข้ามาในโปรเจกต์ของเราเรียบร้อยนะครับเราจะมาดูตรงนี้นะครับ Database นะครับ คลิกลงมานะครับ แล้วก็มาเลือกเป็น Video AR ของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกว่านะครับภาพแรกนะครับเราจะใช้ Target ตัวไหนนะครับอย่างเช่นใช้ Target หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ Video Target หนึ่ง เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ปรับนะครับหมุนลูกกลิ้งนะครับหมุนลูกกลิ้งที่เมาส์ของเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้คลิกอะไรเลยหมุนลูกกลิ้งเฉยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็มาปรับทิศทางนะครับว่าเราจะว่าจะหมุนไปทางไหนนะครับ วิธีการหมุนนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือนี้นะครับ rotate นะครับ จากนั้นนะครับเราก็สังเกตนะครับแกนนะครับ ถ้าเราคลิกที่แกนเหลืองนะครับ หมุนเราก็จะเห็นว่าภาพเราหมุนไปด้วยอย่างนี้นะครับเราก็ลองหมุนดูนะครับแบบนี้นะครับ หรือนะครับถ้าเราไม่อยากใช้วิธีการหมุนเราก็มาสังเกตนะครับในส่วนของ ตำแหน่งนะครับ x y z นะครับว่าเราจะเอาไปกี่องศานั่นเองนะครับโอเค เมื่อเราหมุนประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะนะครับเพิ่ม Object เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะมารับวิดีโอของเรานะครับ โดยการคลิกขวาที่ Image Target นะครับ แล้วก็เลือก สาม ดี Object นะครับ จากนั้นมาเลือก Quad ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับอ่าเราก็จะเห็นภาพแบบนี้นะครับ quad นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะหมุนทิศทางของ quad เนี่ยนะครับให้แสดงภาพวิดีโอนะครับในทิศทางเดียวกันกับภาพของเรานะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ rotate นะครับเราก็หมุนเหมือนกันนะครับอ่าหมุน quad แบบนี้นะครับอ่าให้ภาพ มาทางทิศทิศทางเดียวกันนะครับกับวิดีโอของเราแบบนี้นะครับอ่าหรือจะระบุเลขตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เก้าสิบ อย่างนี้นะครับอ่า ทีนี้นะครับเราก็จะปรับนะครับความสูงนะครับของ quad เนี่ยนะครับ ให้มันมีลักษณะเป็นผืนผ้าแนวยาวนะครับ วิธีการก็ปรับที่สเกลมันนะครับคลิกไปที่สเกลแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่ง y ของมันนะครับมันก็จะลดลงมาแบบนี้นะครับ เท่าไหร่เรายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพลิกนะครับ ให้มันไปพอดีกันกับ ภาพของเราก่อนนะครับ วิธีการพลิก quad ลงไปนะครับ เราก็ใช้การหมุนเหมือนเดิมนะครับ คลิกมาที่การหมุนนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เราจะหมุนในแนวแกน x นะครับเนี่ยเราหมุนลงไปแบบนี้ หรือนะครับเราจะพิมพ์ตัวเลขเอา เราก็มาพิมพ์ที่แกน x ตัวนี้นะครับ เก้าสิบ นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะพลิกลงไปแบบเนี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองปรับตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับอ่ะจะเห็นภาพแบบนี้นะครับอ่ะแบบนี้ลองปรับมาแนวตั้งดูก็ได้ ทีนี้นะครับเมื่อพลิกลงไปแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะขยายนะครับ ขยายคลิปของเรานะครับ หรือว่าคอร์สของเราให้มันเต็มพื้นที่ภาพนี้เลยนะครับ วิธีการก็สเกลนะครับ มาปรับที่สเกลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาขยับแกน y ตรงนี้นะครับสังเกตว่ามันจะสูงขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ปรับดูว่าเอาเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมจะให้มันพอดีเลยนะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะหมุนนะครับดูนะครับอ่าพลิกดูหมุนดูนะครับว่าโอเคหรือยังนะครับ น่าจะได้ละนะถ้าแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเราจะนำวิดีโอมาใส่ทำอย่างไรนะครับ ในส่วนของคอร์สเนี่ยนะครับ เราก็กลับมาที่ Assets นะครับ ทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวา แล้วก็ Create นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อนะครับวิดีโอนะครับ ถามว่าไม่สร้างโฟลเดอร์แล้วเอาวิดีโอมาใส่เลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่นี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำแบบนี้แหละนะครับ จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์วิดีโอ ไปเอาวิดีโอของเราเข้ามานะครับ ในที่นี้ผมเตรียมวิดีโอแนวนอนแล้วก็แนวตั้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาเลย แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ เมื่อเราได้วิดีโอเข้ามาในโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทีนี้เราจะเอาวิดีโอมาใส่คอร์สยังไงนะครับอ่าวิธีการนะครับให้เราคลิกมาที่คอร์สก่อนนะครับ คลิกเลือกคอร์สก่อน จากนั้นนะครับมาที่ add component ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ มาเลือก Video component ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เราจะเห็น Video player นะครับ จากนั้นคลิกลงไปที่ Video player นะครับอ่าเราก็จะได้อ่า property ของ Video Player มาแบบนี้นะครับ Source Video Clip นะครับ Video Clip None นะครับแปลว่ายังไม่มีวิดีโอครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิดีโอไหนนะครับ เราก็คลิกวิดีโอนั้นลากนะครับ ลากมาตรงนี้เลยนะครับอพอมาถึงตรงนี้มันจะเป็นเครื่องหมายบวกเองนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ตรงนี้ครับ อ่าวิดีโอตรงนี้ชื่อวิดีโอมันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะหมายถึงว่านะครับเวลาเล่นมันจะเล่นผ่าน video player ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นผ่านคอร์สอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองกันทดสอบว่าถ้าทำแบบนี้มันใช้ได้หรือยังนะครับ โดยการกด play นะครับ ทดสอบดู อ่ามาเลย โอเคนะครับ จะเห็นว่านะครับมันเล่นนะครับ แต่นะครับ เราจะยังควบคุมอะไรไม่ได้นะครับ พอ play เสร็จมันก็เล่นเลยนะครับ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ แบบนี้เราจะต้องมาควบคุมด้วยสคริปต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของ สคริปต์นะครับ เพื่อให้ เราสามารถที่จะส่องแล้วค่อยเล่นวิดีโอนะครับ แล้วก็ปิดนะครับวิดีโอก็ต้องหยุดด้วยอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับอ่าเริ่มจากนะครับ มาคลิกที่ Image Target ก่อนนะครับ และมาที่ตรงนี้นะครับ Default Trackable Event Handler Script นะครับ จะมีคำว่า Script Default ตรงนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกตรงนี้เลยนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ เพื่อจะไปเปิดตัว Visual Studio นะครับ เพื่อจะแก้ไขสคริปต์นะครับ เมื่อเปิดนะครับ Visual Studio นะครับเพื่อจะแก้ไขสคริปต์เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มาที่บรรทัดที่ สิบแปด นะครับ Public Class ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงวงเล็บปีกาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเมาส์ลงไปนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็พิมพ์นะครับ Public ลงไปนะครับ Public P U B L I C นะครับ แล้วก็เคาะวรรคนะครับ พิมพ์ Unity นะครับอ่า Unity จริงๆแล้วจะมีโค้ดมาให้เราเลยนะครับ พวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเอาเลยก็ได้นะครับ เราก็มาเลือก Unity Engine อย่างนี้นะครับดับเบิลคลิกเอาเลยก็ได้นะครับ Unity Engine แล้วพิมพ์ dot ลงไปนะครับ พิมพ์คำว่า Video นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Video ให้เรา แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ Video แล้วก็ dot นะครับ พิมพ์นะครับ หรือดับเบิลคลิกเอาเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ Video Player นะครับอ่ะ Video Player จากนั้นเคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับอ่าแล้วก็เราพิมพ์เองเลยทีนี้นะครับ Video Player นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอพิมพ์เสร็จนะครับ สังเกตว่ามันจะมีตัวหนอนสีแดงๆเนี่ยก็คือมันยังไม่จบก็คือเราจะต้องใส่เครื่องหมาย semicolon นะครับ เพื่อให้รู้ว่าจบคำสั่งนะครับ หรือว่าจบบรรทัดนะครับ เครื่องหมายตัวหนอนสีแดงมันก็จะหายไปแล้วนะครับ เป็นการประกาศนะครับ video player ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับจะสังเกตว่าจะมีกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้เราเลือกมาที่ Protect Method นะครับ ตัวล่างสุดเลยนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้า ให้คลิกเครื่องหมายบวกลงไปหนึ่งครั้งนะครับอ่ามันก็จะขยายโค้ดออกมาให้เราเห็นแบบนี้ จากนั้นนะครับมันจะมีฟังก์ชันอยู่ สอง ค่านะครับ ที่เราจะกำหนดก็คือ on tracking found นะครับ หมายความว่าเมื่อส่อง AR มันเจอนะครับ มันเจอคอร์สเจอวิดีโอมันก็จะให้มันเล่นนะครับ แล้วก็ on tracking lost นะครับ ก็คือมันไม่เจอนะครับ เวลาเรายกเลิกการส่องเราเอาออกอย่างนี้นะครับ เราก็จะให้มันหายไปหรือว่าไม่เล่นนั่นเองนะครับทำอย่างไรนะครับมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ copy ตรงนี้มาเลยก็ได้นะครับ ตัวที่เราตั้งชื่อขึ้นมานะครับคลิกขวาได้ไหมคลิกขวา copy อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาตรงนี้นะครับ protect virtual void on tracking found นะครับ ตรงปีกกาตรงนี้นะครับ กด enter ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ Video player แล้วพิมพ์ dot นะครับ dot play นะครับ p l a y นะครับ dot play ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันนะครับ ตามด้วย semicolon นะครับ จบบรรทัดนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จะต้องไม่มีตัวหนอนสีแดงนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นเวลาวิดีโอนะครับไม่เล่นแล้วก็คือเอามือถือออกจากการส่องเนี่ยนะครับเราต้องหยุดมันนะครับแล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ on tracking loss นะครับกด enter นะครับแล้วก็ video player นะครับ control V ลงไปนะครับทีนี้ dot stop นะครับ dot sto ขึ้นมานะครับเราเห็น stop ก็ดับเบิลคลิกเอาเลยก็ได้ จากนั้นวงเล็บเปิดนะครับวงเล็บปิดก็ semicolon นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ นี่คือคำสั่งที่เราจะใช้ในการควบคุมนะครับวิดีโอนะครับเมื่อเจอกับเอาออกนะจากการส่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save นะครับแล้วก็ปิดนะครับไปเลยนะครับ ปิดการแก้ไขสคริปต์ลงไปนะครับเมื่อเราปิดแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้า Unity ของเราเหมือนเดิมนะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาที่ Image Target ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกลงไปที่ Image Target ของเรายังไม่เห็นมาอ่ามาแล้วมาช้านิดนึงนะครับ มันจะต้องนะครับเราจะต้องรอจนกว่านะครับ มันจะขึ้นคำว่า Video Player นะครับอยู่ใต้สคริปต์นะครับตอนที่เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ พอเราเซฟออกมาเราจะเห็น Video Player นะครับ None Video Player นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราลากนะครับคอร์สตรงนี้นะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับวิธีการก็กดเมาส์ใช้ไว้ก็ลากมานะครับ แล้วก็มาชี้เมาส์ตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวกก็ปล่อยเมาส์นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Cross Video Player นะครับ แค่นี้เองนะครับ เมื่อมันขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาคลิกที่คอร์สอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้วิดีโอมันเล่นทันทีนะครับ ตอนที่เราเปิดนะครับอ่าเราก็มาที่ในส่วนของ Video Player ตรงนี้นะครับคำสั่งที่มันเล่นทันทีก็คือ play on awake นี่ครับ เราก็เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับอ่าทีนี้นะครับเราจะให้เล่นก็ต่อเมื่อนะตามสคริปต์เลยนะครับ ทีนี้นะครับอ่ามันก็จะคุมได้ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ ในเวอร์ชันนี้ไม่ต้องมาเลือกตัวอื่นอีกนะครับ เอาแค่ตัวเดียวออกก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา run ทดสอบนะครับ ว่าหลังจากที่เราทำสคริปต์แบบนี้แล้วนะครับเวลาเรา run ทดสอบนะครับ มันจะต้องส่องก่อนนะครับ ค่อยมีวิดีโอนะครับ ถ้าเอาออกวิดีโอก็จะต้องดับอย่างนี้นะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับอ่าตอนนี้ยังไม่ส่องก็จะยังไม่มีเสียงนะครับอ่าทีนี้ก็จะเอาส่องไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวนะครับ ปรับนิดนึงนะครับ พอดีปรับเป็นกล้องหมุนนะครับโอเคไหมอ่ะเงี้ยนะครับ อ่ามันก็จะเล่นนะครับ พอเราเอามือถือออกนะครับ ไม่ส่องนะครับ มันก็เงียบนะครับ ส่องอีกครั้งหนึ่งนะครับส่องอีกครั้งหนึ่ง อ่าวิดีโอ อ่า โอเคนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ถือว่าสคริปต์ของเราทำงานแล้วนะครับ เป็นการควบคุมการเล่นวิดีโอนะครับ อ่าทีนี้นะครับเมื่อเราทำแนวนอนเสร็จนะครับ อยากทำ อ่าอีก image หนึ่งนะครับสำหรับแนวตั้งก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับอ่าทำตาม step ก็ได้นะครับ มือใหม่ค่อยๆทำนะครับ ก็เริ่มจากมาที่ AR Camera นะครับ ทุกครั้งทุกครั้งที่เราจะเพิ่ม Image นะครับ เรามาที่ AR Camera ก่อน แล้วก็มาที่ Game Object อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Vuforia Engine มาเลือก Image อย่างนี้นะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับ พอเราได้ตัวนี้มานะครับ ได้ตัวนี้มา เราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะใช้ตัวไหน ถ้ามันซ้อนทับกันแบบนี้นะครับ เราก็ย้ายมันออกมาก่อนนะครับวิธีการย้ายก็ ดูดีๆว่าเราอยู่แกนไหนนะครับ ที่มันย้ายนะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าไปย้ายผิดนะครับสมมติว่าทำอะไรผิดพลาดอย่างนี้ก็ Ctrl Z ได้นะครับ Ctrl Z นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวลองปรับดูก่อนนะครับ ตอนนี้มันเป็น สองภาพซ้อนกันแบบนี้นะครับเราจะย้ายยังไงนะครับ ก็จะต้องมาที่โหมดการย้ายนะครับ เวลาย้ายก็ move อย่างนี้นะครับแล้วก็ ผมจะย้ายออกมาในแนวแกนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับหมุนดูก่อนนะครับ ย้ายมันออกมานะครับ ใช้เครื่องมือ move ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ย้ายก็ตรงนี้นะครับ move tool นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็มาดูว่า เราจะใส่อะไรนะครับ ก็คือจะใส่วิดีโอนะครับเราก็มาที่ Assets ก่อนนะครับ เพราะว่าเราเตรียมวิดีโอไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็นะครับคลิกมาที่วิดีโอนะครับ เราจะใส่วิดีโอนี้ ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ มันไม่สามารถที่เอาวิดีโอใส่ลงไปในภาพตรงๆได้นะครับ เราจะต้องเพิ่มนะครับในส่วนของตัวที่สองเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเพิ่มคอร์สเข้าไปเหมือนกันนะครับ เพื่อให้มารับภาพนะครับคลิกขวานะครับที่ Image Target ตรงนี้ก่อน มาที่ สาม ดี Object นะครับ แล้วก็เลือกคอร์สเหมือนกันนะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ เราก็ต้องพลิกมันนอนลงไปนะครับ เราก็ดูแกนก่อนนะครับ มาใช้เครื่องมือในการหมุนนะครับ เราจะพลิกลงไปในแนวแกน x อย่างนี้เราก็พลิกลงไปแบบนี้นะครับหรือไม่ก็พิมพ์เลยนะครับ เก้าสิบ อย่างนี้นะครับ เก้าสิบ จากนั้นเราก็ปรับนะครับปรับก็ใช้สเกลนะครับในการปรับนะครับขยับเข้ามาแบบนี้นะครับ ให้มันพอดี แบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ ปรับตรงนี้ดูนะครับ หมุนดูว่าโอเคขนาดพื้นที่เราต้องการแค่ไหนนะครับ เราต้องการเต็มหรือไม่เต็มนะครับ แล้วก็ดูเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า โอเค พอใจนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จทำอย่างไรนะครับ แล้วก็คลิกที่คอร์สนะครับของวิดีโอตัวนี้นะครับ มี player หรือยังนะครับ ยังไม่มีแล้วก็ add component นะครับ มาที่วิดีโอ video player อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอได้ video player มาแล้วก็มาดูที่ video clip นะครับ มันขึ้นคำว่า none video clip แปลว่ายังไม่มี เราก็ลากวิดีโอแนวตั้งของเรานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับแล้วปล่อยเมาส์นะครับอ่ามันก็ขึ้นชื่อวิดีโอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อใส่วิดีโอเสร็จนะครับ เราอยาก run ทดสอบดูซินะครับ เราก็ คลิกดูนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับ พอเรา run เสร็จนะครับ เสียงก็มานะฮะ นะครับ มันก็เป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับ กับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ พอเราส่องยังไม่ส่องเสียงก็มาแล้วนะครับ เราก็แก้ปัญหาเหมือนเดิมนะครับ แต่ต้องมาแก้ปัญหาในส่วนของ image target ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละตัวนะครับ แล้วก็จะต้องคลิกมาที่ image target อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นะครับมากำหนดค่านะครับตรง ตัวล่างนะครับ image target ตัวนี้คือตัวล่าง เมื่อเราเลือกสคริปต์นะครับของภาพที่สองนะครับ เราก็จะเห็น video player ตรงนี้นะครับ เราก็เอาคอร์สนะครับของตัวที่สองเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปเขียนสคริปต์อีกนะครับ ก็ เมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ปล่อยเมาส์ พอเราลากตรงนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมาควบคุมนะครับ ภาพวิดีโอของภาพนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา run ทดสอบนะครับ อ่าจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราเปิดขึ้นมาจะยังไม่มีการเล่นวิดีโอหรือไม่มีเสียงใดๆนะครับ แต่เมื่อเราเอา AR ไปส่องนะครับอ่านะครับ เริ่มเล่นละ เอาออกนะครับเห็นไหมครับ เมื่อเราเอาออกก็ stop นะครับ เมื่อส่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอ่านี่คือนะครับวิธีการจัดการในส่วนของ วิดีโอนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ก็จะมีทั้งวิดีโอในแนวนอนนะครับวิดีโอแนวตั้งนะครับ แล้วก็การเขียนสคริปต์นะครับในการควบคุมวิดีโอนะครับ ให้ play แล้วก็ stop ตามที่เรากำหนดได้นั่นเองนะครับอ่าแล้วเราก็เซฟนะครับ โปรเจกต์ของเราไว้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาพูดเรื่องของการ Export หรือว่า Publish ไปเป็น เอ พี เค นะครับเพื่อติดตั้งในสมาร์ทโฟนว่าทำอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในเรื่องของวิดีโอก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ